สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่บริเวณสถานีบ้านแหลม สถานีรถไฟสายแม่กลองนะครับ ที่วิ่งจากช่วง สถานีบ้านแหลมไปสถานีแม่กลองแถวๆตลาดร่มหุบ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็นั่งเรือมาจาก ท่ามหาชัยมาที่ท่าฉลอมก็มีหลายท่านที่ชมคลิปนึกถึงเพลงเก่าๆอย่างเช่นเพลงท่าฉลอม บางท่านก็ไปนึกถึงเพลงช้ำรักจากมหาชัยอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ เพลงสมัยเก่าเนี่ยเขามักจะพูดถึงเรื่องราว สถานที่ต่างๆ แต่ว่าเพลงยุคใหม่เนี่ยไม่ค่อยพูดถึงส่วนมากยุคใหม่จะพูดถึงเรื่องความรักแล้วก็การอกหักซะมากกว่า คลิปนี้นะครับผมจะรีวิวการเดินทางจาก สถานีบ้านแหลมนะครับ ไปบริเวณแถวตลาดร่มหุบให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าบรรยากาศการเดินทางเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ผมก็เดินทางออกมาจากสถานีรถไฟบ้านแหลม บริเวณนี้ก็มีร้านอาหารไม่มากนะครับแต่ก็จะมีอยู่ร้านหนึ่งที่ผมจะนั่งประจำก็เป็นอาหารตามสั่ง ก็พอมีให้รับประทานนะครับในช่วงที่อาจจะรอรถไฟ สำหรับท่านที่เดินทางจากบ้านแหลมไปแม่กลองนะครับ ก็จะมีรถไฟประมาณ2รอบ ก็คือในช่วงเวลา 10:10 น.แล้วก็ 16:40 น.ในฝั่งแม่กลองนะครับจะเดินทางมาบ้านแหลม ก็จะเริ่มตั้งแต่ 6:20 น.แล้วก็เวลา 15:30 น.ก็รวมเป็น4ขบวนต่อวัน ค่าโดยสาร จะเป็นแบบชั้น3พัดลม ราคา10 บาท บรรยากาศส่วนใหญ่นะครับที่ผมเดินทางมา สองข้างทางก็จะเป็นแบบ ป่าจากบ้างป่าชายเลนบ้างแล้วก็นาเกลือ อันนี้ก็มาถึงบางกระเจ้า บรรยากาศก็ออกจะเป็นแบบนี้แหละครับสไตล์ทุ่งหญ้าป่าจาก ก็จะแตกต่างกับช่วงวงเวียนใหญ่มหาชัยนะครับช่วงนั้นจะมี ชุมชนค่อนข้างเยอะข้างทางพื้นที่โล่งจะน้อยนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กับเขตเมือง ตรงนี้ก็ออกจะห่างมาหน่อยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นต่างจังหวัด ก็ทำให้เราจะเห็นวิวบรรยากาศโล่งๆแบบทุ่งหญ้าเนี่ย มากกว่าในช่วงที่อยู่แถววงเวียนใหญ่มามหาชัย ก็มี หมอนรองรางรถไฟนะครับเป็นหมอนเก่าๆที่เป็นแบบไม้ ตอนนี้ผมมาถึงบางโทรัฐ บริเวณที่เป็นเขตชุมชนนะครับ พนักงานขับรถเนี่ยเขาก็จะ ค่อนข้างจะเปิดบูดบ่อยๆเพื่อเตือนนะครับ ว่ามีรถไฟมา รถไฟสายแม่กลองนะครับจุดเริ่มต้นก็อยู่ที่วงเวียนใหญ่นะ มาถึงแม่กลอง แต่ว่าไม่สามารถจะวิ่งทีเดียวมาได้นะครับ ต้องลงรถจากมหาชัยแล้วก็ข้ามเรือข้ามฟากมาที่สถานีบ้านแหลมนะครับเพื่อต่อรถจากสถานีบ้านแหลมไปแม่กลองอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ผมมาถึงบ้านกาหลง ช่วงนี้ก็เป็นเขตชุมชน รถไฟยังมีที่ว่างอีกเยอะนะครับช่วงนี้ท่านใดจะเดินทางมาก็ตามผมมาก็ได้นะตามคลิป จากชุดแรกเลยที่ผมเดินทางมาจากวงเวียนใหญ่นะครับมามหาชัย เดินทางมาท่องเที่ยวนะครับตามคลิปที่ผม ได้ลงไปเป็นช่วงๆได้เลยตอนนี้รถไฟก็ มีผู้โดยสารไม่มาก แต่ยามปกตินะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถือว่าเยอะมากเลย ยืนกันเยอะเลยแน่นด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะนั่งรถตู้นะครับแล้วก็มารอตามจุดต่างๆคือเขาต้องการจุดไฮไลท์ในช่วงที่ไปถึงตลาดร่มหุบเขาก็มักจะมารอระหว่างทางเพื่อขึ้นรถไฟนะครับโดยใช้เวลาไม่มาก แล้วก็เดินทางไปที่ร่มหุบได้เลย ก็จะมาถ่ายรูปถ่ายภาพกัน ปัจจุบันนะครับนักท่องเที่ยวก็ลดลงไป ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะครับน่าจะเข้ามาประมาณ 10% ก็ลองดูบรรยากาศนะครับที่ผมถ่ายคลิปไว้ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับ ก็สามารถจะเดินทางมาได้นะใน ทุกๆวันนะครับ โดยมากเนี่ยจะเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะดีหน่อยเพราะว่า เสาร์อาทิตย์จะมีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับวันธรรมดาก็อาจจะดูเงียบๆ ก็มีการทำนาเกลืออยู่บ้างนะครับช่วงหลังๆก็เหลือน้อยลง ก็มองดูแล้วนะครับเป็นบรรยากาศที่ดูเพลินๆนะ บรรยากาศ นาเกลือบ้างนะครับป่าชายเลน แล้วก็มี ท้องฟ้า ต้นไม้ที่ไม่สูงมาก มีใบเขียวๆนะครับก็ทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลาย โดยเฉพาะถ้าไปช่วงเช้าๆเนี่ยก็บรรยากาศก็ค่อนข้างดี ตอนนี้มาถึงตลาดร่มหุบแล้วนะครับ รถก็จะวิ่งผ่านตลาดเรียกว่าตลาดสดเลย เขาก็จะมีร่มกางอยู่บนรางรถไฟ เวลารถไฟมาเนี่ยเขาก็ต้องนำร่มพวกผ้าใบเนี่ย นำลงเพื่อให้รถไฟผ่านไปเขาก็เลยเรียกกันว่าตลาดร่มหุบ เวลาเราเข้ามาตลาดเนี่ยเราต้องเดินอยู่ตรงกลางรางรถไฟนะครับ เรียกว่ารางรถไฟเนี่ยเป็นทางเดินเลยของตลาด
โปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะ ขณะนี้มีขบวนรถเข้าสู่สถานีโปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะขณะนี้มีขบวนรถเข้าสู่สถานี Please be careful about the danger of the train. Please be careful about the danger of the train.
มีนักท่องเที่ยวเขาก็จะแอบอยู่ด้านข้างของรางรถไฟ คอยถ่ายภาพถ่ายรูป แล้วก็จะมี ประกาศเตือนให้ระมัดระวังรถไฟ
โปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะ ขณะนี้มีขบวนรถเข้าสู่สถานีค่ะ โปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะ ขณะนี้มีขบวนรถเข้าสู่สถานีค่ะ Please be careful about the danger of the train. Please be careful about the danger of the train.
ก็พอมีนักท่องเที่ยวบ้างนะครับ อาจจะไม่มากเหมือนช่วง ก่อนสถานการณ์โควิดนะ แต่ว่าถือว่าพอที่จะมีความคึกคักบ้าง ผมก็เห็นมีชาวต่างชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวจีนชาวญี่ปุ่นให้เห็นบ้าง
โปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะ ขณะนี้มีขบวนรถเข้าสู่สถานีค่ะ ที่นี่สถานีแม่กลอง ที่นี่สถานีแม่กลอง ก่อนท่านผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำมาไว้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีในเวลา 15:30 น.ค่ะ ขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีในเวลา 15:30 น.
ตอนนี้รถไฟก็เข้ามาถึงสถานีแม่กลอง
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายนะครับ รถไฟบ้านแหลมแม่กลอง รถไฟก็จะมาหยุดตรงนี้ แล้วก็รอนะครับที่จะเดินทางกลับ อีกประมาณช่วงบ่าย 3 โมงกว่าๆ มีโอกาสก็มาท่องเที่ยวกันนะครับ มาท่องเที่ยว มาเดินทางกับรถไฟบ้านแหลมแม่กลอง เวลาเราลงรถไฟมานะครับ เมื่อถึงแม่กลองเนี่ย อยากให้เดินมาด้านหน้าขบวนนะครับ เพราะตรงนี้เขา จะมีจุดสวยๆให้ถ่ายภาพ แม่น้ำร้านคาเฟ่เก๋ๆ แล้วก็มีด้านหน้ารถไฟนะครับ นักท่องเที่ยวนิยมที่จะมาถ่ายภาพกันตรงนี้ อันนี้เป็นชาว ญี่ปุ่นเขาเกิดมาก็คงไม่เห็นแล้วฮะรถไฟแบบนี้นะคงอยู่ในพิพิธภัณฑ์อย่างเดียวนำมาฝากกันนะครับรถไฟสายแม่กลอง ก็ดูที่ตารางรถไฟได้นะครับการเดินทางค่ารถไฟก็10 บาทเท่านั้น ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาเดี๋ยวพบกันอีกนะครับเดี๋ยวผมพาเดินชมตลาดร่มหุบ สำหรับคลิปนี้ลาก่อน สวัสดีครับ